เมื่อวานกับวันนี้มันเป็นหนังคนละม้วนกัน
อ่าฮะ
นะครับถ้าวันนี้เท่าที่พี่แก้วฟังนะสรุปได้ว่าตัวของน้องโมเองเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ต้องการที่จะมีการไปรีดเอาทรัพย์ใครไปเสนอที่จะไปได้เงินได้ทองอะไร
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่ฝั่งของตัวของค่ายเนี่ยได้มีการเสนอค่าเสียใจค่าอะไรก็ตามเขาก็คิดอยู่อย่างเดียวก็คือเขาเป็นผัวเมีย
ค่ะ
เมื่อเลิกกันเขาก็ควรที่จะได้รับเงินในกรณีที่จะไปเริ่มชีวิตใหม่ ก็ได้มีการเสนอพูดคุยกันซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยตัวของบอสเองที่คุยกับพี่แก้วเมื่อวานเนี่ยเขาก็บอกว่าตัวของโมเนี่ย ประสงค์จะเรียกกับตัวของศิลปินในค่าย
ค่ะ
แต่วันนี้โมเขาบอกว่าเขาไม่ได้พูดอย่างนั้น
อืม
เขาต้องการเรียกแบบนี้และเขาก็ไม่ได้มีความต้องการที่อยากจะไปเปิดเปิดเผยพวกหลักฐานต่างๆมันก็เลยไม่ตรงกันครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งวันนี้เองอย่างบอสเองเขาก็มีการพูดยอมรับมาแล้วว่า โมเนี่ยมีการเรียกจากเขาจริงๆแล้วเขาไม่มีเขาก็เลยไปยืมจากค่าย
ใช่ครับใช่ครับ
ตรงนี้มันจะเป็นเรื่องราวยังไงบ้างพี่แก้ว
คือคือมันก็ต้องเข้าใจอย่างนี้ครับว่าตัวโมเมื่อเมื่อเห็นหลักฐานต่างๆก็ก็เป็นการโวยวงโวยวายตามภาษาผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเขาก็ได้มีการพูดคุยกับตัวของบอสเองเนี่ยว่าจะทำอะไรได้บ้างจะเยียวยาทำอะไรให้เขาได้บ้างตัวบอสก็เลยบอกว่าให้เสนอมา
ค่ะ
ก็มันมีการพูดคุยว่าจะสิบล้านหรือห้าล้าน
ค่ะ
ตรงนี้มันก็ไม่ตรงกันแล้ว
อ่าฮะ
ตัวของโมก็บอกว่าเขาเริ่มต้นแค่ห้าล้านแต่ตัวของบอสบอกว่าเริ่มต้นที่สิบล้าน
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีการพูดคุยว่าบอสเธอก็ต้องหาเงินมา
อืม
บอสก็เลยเป็นคนโทรศัพท์ไปหาทางค่าย
ค่ะ
เพื่อให้ค่ายมาแอบสอบในการจ่ายเงินตรงนี้แล้วก็สักครู่หนึ่งตัวของ ก็มีตัวแทนค่ายโทรศัพท์มาจริงๆตัวโมก็ไม่ได้มีการไปพูดในทำนองที่ว่าจะไปเปิดเผยหลักฐานที่ตัวเองมี
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะครับแต่ตัวบอสก็พูดบอกว่าเมื่อวานบอกว่าจะไปเปิดเผย
อืม
มันไม่ตรงกันนะครับ
อืม
มันก็ต้องเป็นเรื่องที่แต่ละฝ่ายก็ต้องไปว่ากล่าวในศาล
จริงๆการยอมรับของบอสเองวันนี้ที่บอกว่า โมมีการเรียกจากบอสจริงๆไม่ใช่จากค่ายตรงนี้มันเป็นประเด็นยังไงบ้างไหมคะพี่แก้ว
คือตรงนี้พี่แก้วว่ามันไม่รู้ว่าพี่แก้วจะเชื่อใครดี นะครับนักกฎหมายต้องต้องดูที่ข้อเท็จจริง
ค่ะ
คือข้อเท็จจริงตรงนี้มันยังไม่ยุติ <coughs> ขอโทษครับมันยังไม่ได้ยุติว่า ใครเป็นคนเรียกร้องจากใคร
ค่ะ
มันก็ต้องปล่อยให้ตัวของผู้เสียหายต้องตั้งมีการฟ้องร้องกันก่อน
อืม
นะครับพี่แก้วกลับมาตรงที่ว่าสัญญายี่สิบล้าน <coughs> ไอ้สัญญาฉบับนี้เราต้องยอมรับก่อนว่ามีผลผูกพันตามกฎหมาย นะครับเพราะว่ามันเป็นสัญญาที่มีการ เป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ตามมาตราแปดร้อยห้าสิบอยู่แล้วนะครับแต่แน่นอนว่า สิทธิ์บางส่วนของโมเนี่ยมันไม่มี
ค่ะ
โมมีเป็นผู้ถูกกระทำฝ่ายเดียวและสัญญาฉบับนี้ไม่มีระยะเวลากำหนดไว้ ตรงนี้คือเป็นข้อด้อย
ค่ะ
นะครับก็พี่แก้วก็แนะนำไปแล้วว่าหากโมเองเนี่ยไปพูด ให้เกิดความเสียหาย ตัวเองเนี่ยก็ต้องรับผล แต่เรื่องของจำนวนเงินยี่สิบล้านจะมากจะน้อยก็เป็นเรื่องที่ศาลท่านจะพิจารณาได้อยู่แล้วครับก็เลยอธิบายไป
ค่ะอย่าง อย่างที่ในห้างมีการประกาศเป็นแบบเพิ่มเป็นห้าสิบล้านเป็นร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็เป็นสิทธิ์ของตัวผู้เสียหายนะคือถ้าเกิดในห้างจะประกาศในการออกรายการครั้งนี้ทำให้เขาได้รับความเสียหายนู่นนั่นก็เป็นสิทธิ์ครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่อย่าลืมนะครับว่าในห้างก็ต้องพิสูจน์ความเสียหายของตัวเองว่ามันวิ่งกันไปเท่านั้นจริงๆไหม
ค่ะ
อะไรประมาณนั้นครับ
เรียกร้องไปก่อนได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้จริงเท่านี้
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืม
ครับ
อย่างอย่างอย่างเอ่อบอสเองวันนี้ค่ะท่าทีของเขามีพฤติกรรมยังไงบ้างจากการได้พูดคุยเมื่อสักครู่นี้
คือคือคือพี่แก้วเข้าใจว่าบอสเองเนี่ยแน่นอนว่าบอสเขายังอายุน้อยนะครับการนำเสนออาจจะไม่ค่อยได้เรียบเรียงอาจจะไม่ค่อยได้ดีนักตัวตัวบอสก็ยอมรับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่บอสก็ยังยืนยันว่าเมื่อวานที่พูดเนี่ย เป็นเรื่องจริง
ค่ะ
พี่แก้วก็ยิ่งงงเข้าไปใหญ่ว่าและตกลงใครพูดเท็จ นะครับเพราะตัวของโมก็มาพูดอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
โมก็พูดว่าตัวเองเนี่ยหวังที่จะใช้ชีวิตด้วยกันแล้วก็เรื่องตัวบางเรื่องเนี่ยตัวเองก็ไม่ได้เป็นคนส่งข้อมูลไปให้เพจต่างๆแต่ตัวของบอสเองก็ยืนยันว่ามีการใช้ชื่อนู่นชื่อนี่
ค่ะ
อืม
พี่แก้วก็ไม่ทราบตอนท้ายรายการนี้พี่หนุ่มก็มีการโทรศัพท์อยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อย่างยูริเองค่ะมันมีชื่อนี้ขึ้นมาอีกแล้วค่ะพี่แก้ว
ครับก็ยังไม่ทราบว่ายูริเป็นใครแต่ว่าตัวโมเองก็ปฏิเสธนะครับ
ค่ะ
ตัวโมเองก็ปฏิเสธ
อย่างการเชื่อข่าวใน TikTok จนทำให้มันเอามาประดับอะไรกับกับเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นจริงอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงนี้มันมันเป็นเรื่องที่แต่ละฝ่ายก็ควรจะต้องใช้สามัญสำนึกนิดหนึ่ง
อืม
นะครับวิจารณญาณนิดหนึ่งเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเพจหรือว่าตัวที่ใช้นี่มันไม่ได้มีตัวตนที่แน่นอน
ค่ะ
นะครับก็ฝากไว้นิดหนึ่งแต่ยังไงยังไงแล้วอยากจะฝากเน้นก็คือว่าสัญญาที่ตกลงกันไว้นะครับยังสามารถมีผลผูกพัน
อืม
มีผลผูกพัน
อย่างอย่างวันนี้ค่ะที่ตัวโมเขาออกมาในลักษณะคือเขาพยายามจะปกป้องสิทธิ์ของเขา
ถูกต้องครับ
กับสัญข้อสัญญานี้มันจะเอามาเชื่อมอะไรกันได้ไหมคะหรือว่า
กับ มันต้องแยกครับว่าสัญญานี้เป็นคู่สัญญาระหว่างนายห้างค่ายกับโม
อืม
แต่วันนี้โมต้องการมาพูดเรื่องโมกับบอส
อืม
อืม
นะครับเรื่องเพราะว่าบอสเองเนี่ยพูดไม่ตรงกัน ด้วยหลายๆอย่างด้วยเงินหนึ่งแสนบาทที่ได้รับก็ดีหรือว่าด้วยเงินรายรับต่างๆก็ดี
ค่ะ
หรือว่าการเข้าสู่วงการของเป็นแดนเซอร์ก็ดี
อืม
มันไม่ตรงกัน พอไม่ตรงกันตัวโมเองเนี่ยเขาเลยมาอยากอยากจะขอเวทีทางโหนกระแสมาชี้แจง
อืม
ผมก็เลยต้องมาในการเพราะว่าวันเขามาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
พอการที่ต่างคนต่างฝ่ายเอาจะพูดต่างๆเรื่องราวต่างๆว่าตัวเองเนี่ยคือพูดจริงพูดจริงแต่ว่าทั้งสองฝ่ายไม่มีหลักฐานเลยในสิ่งที่ตัวเองพูดออกมาอย่างเงี้ยพี่พี่แก้วพี่ว่ามันมันมันสามารถพิสูจน์ยังไงได้แบบเนี้ย
ถูกต้องครับ มันก็ คือการพิสูจน์เนี่ยเราต้องเข้าใจว่าเขาไปทำสัญญากันที่เดอะมอลล์งามวงศ์วาน
ค่ะ
ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับมันก็ต้องไปดูคลิปวันนั้น
ค่ะ
ว่าดังห้างเขามีการเก็บคลิปไหมแต่คุณต้องเข้าใจนะครับว่าเหตุการณ์นี้มันย้อนกลับไปเจ็ดเดือนที่แล้วแหละ เหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ย้อนกลับไปเจ็ดเดือนในการในการเซ็นสัญญา
ค่ะ
มันก็เลยไม่รู้ว่าใครพูดจริงไม่จริงแต่ภาระการพิสูจน์มันก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้ที่กล่าวอ้าง ขบวนการที่เขากล่าวอ้างมันก็มีขบวนการของมันในการพิสูจน์ของมันอยู่แล้วครับ
อืมการออกมาของโมในวันนี้เป็นประโยชน์ไหมคะพี่แก้ว
พี่แก้วก็ว่าเหรียญมันมีสองด้านนะครับตามหลักแล้วเมื่อวานเนี่ยโมได้แค่โฟนอิน พี่แก้วก็รับฟังจากเสียงโทรศัพท์แต่วันนี้ดูอากัปกิริยาดูแววตาเขาก็มีความมั่นใจในตัวเขา นะครับเขาก็อธิบายพูดเหตุการณ์บางอย่างเนี่ยมันก็เป็นเหตุการณ์ที่เขาเล่าโดยที่ว่าไม่ได้มีการขัดโต้ขัดแย้งอะไรกัน ก็ฟังไปฟังเหตุผลกันทุกๆฝ่ายครับ
เขามีทนายดูแลเรื่องนี้ไหมครับ
เขาเห็นว่าเขามีนักกฎหมายของเขาอยู่เหมือนกันครับ
อ่าฮะ มีปรึกษาพี่แก้ววิธีปรึกษาพี่แก้วเพิ่มเติมไหมครับว่าจะยังไง
ก็มีการปรึกษาว่าจะดำเนินการแก้ไขสัญญาฉบับนี้อย่างไรพี่แก้วก็แนะนำไปบอกว่าเราก็ควรที่จะต้องให้ทนายความทำหนังสือไปยังสัญญาคู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อที่จะขอกำหนดเงื่อนไขในเวลาปลายปิด เพื่อที่จะกำหนดว่าแค่ไหนเพียงใดที่จะไม่ให้เกิดความเสียหาย เพราะสัญญามันค่อนข้างกว้างเอาเนาะ โอเคครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่แก้ว
พี่แก้วอย่างเมื่อวานดูอากัปกิริยาบอสกับโม วันนี้มันแต่
ถามใจพี่พี่แก้วว่า โมค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่กว่า โมอายุยี่สิบห้านะครับการพูดเราต้องยอมรับเราเราต้องให้ความเป็นเป็นจริงตรงที่ว่า
นั่นนั่น
เขา
เป็ดเป็ดมาอ่ะ
เขาพูด พี่แก้วว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบเราอาจจะเปรียบเทียบแบบนั้นไม่ได้ Apple to Apple ไม่ได้
อืมอืม อ่าอ่าอ่า
นะครับแต่เรามองถึงการพูดนำเสนอเนี่ยถ้าเกิดจะนำเสนอ ผมว่าตัวโมพูดนำเสนอดีกว่า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาผิดนะครับแต่กำลังจะบอกว่าบางครั้งการพูดมันไหล
ค่ะ อ่า
มันฟังแล้วเออเว้ยมันไป